สวัสดีครับ ผมทีมช่างเทคนิคจาก Makita นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเครื่อง DUB363 นะครับ เครื่อง DUB363 นี้นะครับจะเป็นเครื่องที่สามารถเป่าและดูดได้นะครับทำงานได้ 2 ระบบเป็น 2 in 1 นะครับ ก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ จะใช้ระบบพลังงานแบตเตอรี่นะครับ 18 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ ก็คือจะเป็น 36 โวลต์ ก็ในส่วนของมอเตอร์ก็เป็น brushless motor นะครับ มอเตอร์ที่ไร้แปรงถ่าน ปริมาณในการเป่าลมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 13.4 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ปริมาณในการดูดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.2 kPa นะครับ และในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 speed และส่วนในส่วนของสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์แบบไกปืนนะครับ สามารถล็อกความเร็วในการดูดในการเป่าได้นะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ยังจะมีในส่วนของใบพัดนะครับ ที่สามารถ ย่อยใบไม้นะครับ ให้เล็กลงเป็นเศษเพื่อเราจะนำไปคลุมดินได้นะครับ แล้วเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ เราต้องประกอบ ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่ง ให้ครบก่อนนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเป่านะครับ เราก็จะต้องประกอบฟังก์ชันเป่า ให้ครบก่อนนะครับ แล้วขัน ตัวนี้ครับน็อตตัวนี้นะครับ ให้เข้ากับระบบ ล็อกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราขันไม่แน่นหรือหลวมเกินไปนะครับ ตัวเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ